การสาธิต
เอ้า บ่แม่วัน สัมผัส
บอกบ่เป็น บ่มีแห้งว่าอยากกินข้าว
อยากกินข้าว ตายอธิบายเนี่ยตัวเนาะ
ถามมาตัว
ห่วยเห็นอิหยังอยู่นี่กะสัน
ตีเทนนิสอยู่ครับ
<laughs> นี่มันคืออะไรนี่คืออะไร
นี่คือการว่ายน้ำ
นี่คือการว่ายน้ำ กินให้ดูหน่อยครับกินให้ดูหน่อย
กินอะไร
มะเขือเทศอันแม่
ไม่ได้มันเป็นอันตราย
ตัดใบออกทำไม
มันสะดวกแก่การเก็บ
เหรอ ตายตายตาย คิดฮอดบ้านอีกว่าวันนี้
บ่คิดฮอดแล้ว
คิดฮอดหยัง
เศร้าแล้วเศร้าคิดฮอดแล้ว
นี่ฮอดแล้วสาวน้อย
คิดฮอดแต่สาวน้อยนี่ล่ะ
สาวน้อยบ้านไหน
สาวน้อยอยู่สวรรณเขต
อืม
บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านใด แต่เขามีแฟนแล้ว
เหรอ ตัดออกขนาดไหนเนี่ย
มันก็แล้วแต่ขนาดของหน่วย
จากหน่วยที่มันสุกขึ้นมาประมาณสี่แซง
สีแซง
อืม ให้มันได้รับแสงแดด
เจ้าไม่แล้ว
โอเคโอเค